สวัสดีครับ
ที่ทำเครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้า
ที่ที่พี่มาดูอะนั้น
ได้พี่ต่ายพี่เขาเอาห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งตัว
แล้วถ้าเราจะไปใช้เอ็นนะหนูต้องทำยังไง
ถ้าเป็นห้าหนึ่งศูนย์จะมี N ขายซื้ออันนี้เพิ่มได้
อ๋อ ดูให้พี่หน่อยค่ะ
ได้ เขาจะพับไว้แบบนี้นะฮะ
เวลาเราใช้พับได้เหรอคะ
จะพับเก็บอะครับได้ใช่
เวลาเก็บอ่ะอ๋อ
นี่ตรงนี้มันจะมีเดือยอยู่พี่เห็นไหมแล้วก็มีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งใส่ให้ตรงกดสลักนี้ออกก่อนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็
อืม
ดันแก๊สเสร็จแล้ว แล้วก็ล็อกตรงนี้
แล้วเวลาเอาออกอะคะ
เวลาออกก็ปลดสลักนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้
ก็เปิดเหมือนเดิม อ๋อ
แล้วก็ดึงออกได้เลย
อืม
นะครับแค่นี้เอง
แล้วยืดหดได้ไหมคะ
ตัวนี้ยืดหดไม่ได้ครับ ใส่เอ็นเลยเนาะ
ค่ะ
เวลาใส่นะครับ ก็ใส่เข้าไปแค่นี้เลย
อ๋อสองฝั่ง
เสร็จแล้วใช่สองฝั่งครับ แล้วถ้ามันหมดคมหรือขาดอะไรเงี้ยก็ถอดเปลี่ยนได้ได้
เป็นกล่องเท่าไหร่อะคะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
อ่ะเราต้องถอดตัวล็อกจานออกก่อนนะครับปุ่มสีแดงนี้ให้มันล็อกนะครับ แล้วก็ขันหัวออก ตัวนี้จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ จะขันตรงข้ามกับทางปกติที่เราขันกัน แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปให้ตรงล็อกนะ ทีนี้เราก็ใส่ตัวน็อตเมื่อกี้ เราจะกดสีแดงนะครับ เพื่อให้มันล็อกจานไว้นะครับ แล้วเราขันให้แน่นตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก อ่า โอเค อย่างนี้ถูกต้องแล้ว โอเค เวลาใช้งานกดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ จะมีไฟติดขึ้นมา แล้วก็ปรับได้สองระดับ ถ้ามีไฟสีแดงตรงนี้ขึ้นแสดงว่าใช้รอบ high อยู่ ถ้าไม่มีไฟสีแดงก็แสดงว่าใช้รอบ low อยู่ มี safety จะมีสองจุดก็คือตรงนี้
safety ต้องใช้สองอันเลยเหรอครับ
มันต้องใช้สองอันครับ คือถ้าเรามือเผลอไปโดนอย่างนี้
อ๋อ
มันจะใช้งานไม่ได้ มันต้องกด
ต้องมีกดตัวนี้
safety ก่อน อ่าถึงจะกดตัวนี้
อ๋อเหมือนกัน
จะถึงจะทำงานแบบนี้นะครับ จริงๆก่อนใช้งานให้ลองรอบ low ก่อน ถ้ารอบ low ตัดได้ก็ใช้รอบ low ก็จะประหยัดแบตนะครับ แต่ว่าถ้ารอบ low ไม่ไหวก็อาจจะต้องใช้รอบ high ดู แล้วก็อันนี้จริงๆมันจะมีสายสะพายให้อยู่ เอาใส่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ
ได้ ส่วนมาก ไม่เหมือนมอเตอร์ไหมอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะมันก็ว่า
อ๋อ มีโอกาสไหม้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะทนกว่า เพราะว่ามอเตอร์มันเป็นระบบปิด คือน้ำไม่เข้า เศษหญ้าไม่เข้า โอกาสไหม้ยากกว่า
แต่ของพวกนี้เรารู้ไว้ก็ดีนะคะหลายๆระบบเพราะว่ามันอันตรายเหมือนกัน
ใช่ นี่นะครับ ไฟเข้าแล้ว
ค่ะ
โอเค อุปกรณ์ N ผมก็ใส่ไปในนี้แล้วนะครับ แบตที่ชาร์จมีที่ไปเปิดรถหลอดเลย
สอนพี่ตั้งเยอะเลย
ยินดีเลยครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ เดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะครับ
อย่าลืมนะครับ ซื้อเครื่องมือช่าง OSUKA ที่ร้าน Toolspartner ลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ